ขณะนี้ผมสังเกตดูว่านักกฎหมายของฝั่งที่โกงอ่ะ มันพยายามที่จะบิดเบือนสังคมบอกว่าเอ้ย ลูกพี่มันไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่กับเรื่องหมอเพราะเขาไม่รู้เรื่องส่งเข้าไปเอง เขามีอาการเจ็บป่วยเฉยๆอาจจะมีปัญหานิ้วล็อกมีปัญหาเอ็นเปื่อยอะไรของเขาอะเขาไม่รู้คุณส่งเข้าไปเองดิที่โรงพยาบาลตำรวจถ้ากฎหมายบอกต้องไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทำไมไม่ส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์เขาบอกเขาไม่รู้ งั้นเขาถือว่าเขาไม่เกี่ยวข้องในกฎหมายมาตรา55เขาเขียนไว้ว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาส่งออกไปรักษาภายนอกมิให้ถือว่าผู้ต้องขังนั้นพ้นจากการคุมขังถือว่าติดคุกอยู่ แต่อย่าลืมนะ ผู้ต้องขังนั้น มิให้ถือว่าพ้นจากการคุมขังเฉพาะสองโรคนี้นะ ก็คือเกี่ยวกับสุขภาพจิตโรคติดต่อแต่ถ้าเป็นโรคอื่น ไม่คุ้มครองนะถือว่าคุณยังไม่ได้ติดคุกดังนั้นสตร.ต้องกลับมาติดคุกนะผมขอเตือนไปยังเจ้าหน้าที่รัฐนะทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจ วันนี้ทีมงานสตร.กำลังถีบหัวพวกคุณส่งเขาเอาตัวรอดแต่พวกคุณต้องติดคุก